J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกนะคะ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องการจัดกลุ่มนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขขึ้นมานะคะ อ่า เล่มสีขาวแบบนี้เลย หนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขนะคะ อ่า เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ อ่า หยิบหรือยังเอ่ย อ่า ถ้าหยิบแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า นะคะ อ่า ยี่สิบแปด มีสองกับแปดนะคะ ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้านะคะ อ่ะ หยิบได้เลยแล้วเปิดมานะคะ หน้าที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า นะคะ อ่ะ เปิดได้เลยนะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ เด็กๆว่าหน้านี้หน้าที่ ยี่สิบแปด เนี่ย เขาจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดอะไรเอ่ย อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆตั้งใจฟังคุณครูนะคะ อ่ะ เติมตัวเลขลงใน ลงในอะไรคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ และวาดวงกลมให้ครบ อ่า เราจะรู้ได้ไงว่าให้ครบอะไรคะ เขากำหนดเลขอะไรมาคะ นี่เขากำหนดเลขสิบมาใช่ไหมคะ ดูสิคะ เราไปดูซิว่าวงกลมเนี่ยจะครบสิบอันหรือเปล่านะ เด็กๆช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า วันนี้เขากำหนดเลขสิบมานะคะ เราจะต้องวาดวงกลมเนี่ยให้ครบสิบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลย อ่ะ เราไปนับวงกลมสีดำกันก่อนเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า มีวงกลมอยู่เก้าวงแล้ว เราจะต้องวาดเพิ่มให้ได้สิบนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาวาดฝั่งนี้ที่เป็นว่างเปล่านะคะ อ่า มีอยู่เก้าวงแล้ว เก้าแล้วอะไรต่อคะเด็กๆ อ่า เก้าแล้วก็สิบ เก่งมากเลย อ่า วาดวงกลมแค่หนึ่งวงเท่านั้นนะคะ เราจะไม่วาดเกินจำนวนนะคะ อ่า โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปเติมตัวเลขกัน เราไปนับลูกบอลสีดำ ลูกวงกลมสีดำกันว่ามีเท่าไหร่นะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ ใส่เลขเก้าลงไปเลยค่ะ อ่ะ ต่อมา นับวงกลมสีขาวสิที่เด็กๆวาดมีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย อ่า มีแค่หนึ่งใช่ไหมคะ มีแค่หนึ่งให้เด็กๆใส่เลขหนึ่งลงไปค่ะ อ่า เรียบร้อยไหมเอ่ย ต่อไปเราไปดูข้อที่สองกันนะคะ ว่าเขามีวงกลมมาให้เราเท่าไหร่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปนับกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เรามีแปดแล้ว เดี๋ยวเราจะวาดให้ครบสิบนะคะ แปดแล้ว เดี๋ยวเราจะวาดเพิ่มนะคะ แปดแล้วอะไรลูก เลขแปดแล้วอะไรต่อคะ เลขแปดแล้วก็เลขเก้า อ่ะ เก้าวงกลมแล้วนะ ต่อไปเป็นอะไรคะ ต่อไปเป็นสิบ อ่า แล้วพอแล้วหรือว่าไปต่อคะ พอแล้วนะคะ เพราะว่าโจทย์เขาให้เราแค่สิบเท่านั้น เราจะไม่เกินเลยไปเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเติมจำนวนหรือว่าตัวเลขนะคะ ให้เท่ากับวงกลมกันนะเด็กๆ อ่ะ เราไปนับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ใส่เลขแปดลงไปเลยค่ะ อ่ะ เรามาดูฝั่งที่เราวาดกันบ้างว่ามีวงกลมเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง อ่ะ มีวงกลมแค่สอง ก็ใส่เลขสองลงไปเลย อ่ะ เห็นไหมคะ ข้อที่เราทำมา ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ย เขามีวงกลมที่เท่ากับสิบเท่ากันเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ อ่ะ เราไปดูวงกลมสีดำกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เรามีเจ็ดแล้ว เดี๋ยวเราจะวาดเพิ่มให้ถึงสิบนะคะ เจ็ดแล้วอะไรต่อคะเด็กๆ เจ็ดแล้วก็ แปด เก้า สิบ อ่า สิบนะคะ หยุดแค่สิบนะคะ ไม่ไปต่อนะคะ อ่า สิบแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวไปเติมจำนวนกัน เมื่อสักครู่นี้ใครจำได้คะว่าวงกลมสีดำมีเท่าไหร่เอ่ย อ่า ไหนเด็กๆคนไหนจำได้มีไหมคะ อ่า วงกลมสีดำ ถ้าไม่แน่ใจให้เรานับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ มีเจ็ดนะคะ ให้เติมเลขเจ็ดลงไป ต่อไปวงกลมสีขาวที่เด็กๆเติมไปเมื่อสักครู่นะคะ มีทั้งหมดกี่วงเอ่ย อ่ะ ลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ มีทั้งหมดสาม เติมเลขสามลงไปนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปลองนับสิคะว่าวงกลมสีดำเนี่ยมีเท่าไหร่เอ่ย ช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ มีหกแล้ว มีหกแล้วนะคะ เราจะวาดให้ถึงสิบนะคะ หกแล้วอะไรต่อคะ หกแล้วก็ เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เด็กๆอย่าลืมวาดวงกลมนะคะ เราจะวาดหยุดแค่ที่สิบนะคะ เพราะว่าทุกข้อจะมีวงกลมรวมกันแค่สิบอันเท่านั้นนะคะ จะมากกว่านั้นไม่ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเติมตัวเลขกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ใส่เลขหกลงไปเลยค่ะ อ่ะ ต่อไปวงกลมสีขาวที่เด็กๆวาดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ใส่เลขสี่ลงไปเลยค่ะ อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ เราไปนับวงกลมสีดำกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เรามีวงกลมสีดำห้าอันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปวาดเพิ่มกันเลยนะคะ ห้าแล้วอะไรคะเด็กๆ ห้าแล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เราจะหยุดแค่ที่สิบเท่านั้นนะคะ ไม่ไปไกลกว่านี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเติมตัวเลขกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วงกลมสีดำมีห้าอันนะคะ เติมเลขห้าลงไปค่ะ ต่อมาวงกลมสีขาวที่เด็กๆวาดมีกี่อันนะคะ ใครจำได้เอ่ย มีใครจำได้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปนับกันดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ มีห้าอัน เติมเลขห้าลงไปค่ะ อ่ะ เรียบร้อยไหมคะ ถ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ไปเริ่มข้อต่อไปกันเลยนะคะ อ่ะ ข้อต่อไปนะคะเด็กๆ นี่นะคะ เราไปนับกันเลยนะคะ ลูกบอลสีดำ วงกลมสีดำมีทั้งหมดกี่อันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เขามีสี่อันนะคะ เราจะต้องวาดเพิ่มให้ได้ครบสิบนะคะ สี่แล้วอะไรต่อลูก สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เราจะหยุดแค่ที่สิบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเติมตัวเลขกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ วงกลมสีดำมีสี่อันนะคะ เติมเลขสี่ลงไปค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูวงกลมสีขาวนะคะ ที่เราวาดไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่ามีกี่อันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ มีหกอัน ให้เติมเลขหกลงไปค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปเลย อ่ะ พร้อมหรือยังคะ อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปนับวงกลมสีดำกันนะคะ ว่าเขามีทั้งหมดกี่วงนะคะ เด็กๆ อ่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า เราต้องเติมให้ครบเท่าไหร่คะ ให้ครบสิบนะคะ อ่ะ สามแล้วอะไรต่อคะ เลขสามแล้วก็ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ครบสิบแล้วพอแล้วนะคะ ไม่วงเลยนะคะ อ่ะ เรามาเติมจำนวนกันค่ะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เติมเลขสามลงไปนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เรามานับสีขาวกันค่ะที่เราเพิ่งวงไปสักครู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เติมเลขเจ็ดลงไปนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะคะ อ่ะ เรามานับวงกลมสีขาวกัน อ่ะ วงกลมสีดำค่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ เรามีแค่สองอันเท่านั้นเอง เราจะวาดให้ครบสิบอันนะคะ อ่ะ สองแล้วอะไรต่อคะเด็กๆ สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ครบสิบแล้วพอแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเติมจำนวนกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง เติมเลขสองลงไปค่ะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามานับวงกลมสีดำสีขาวกันนะคะ ที่เราวาดไปเมื่อสักครู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ เติมเลขแปดลงไปค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปเลย อ่ะ เรามาดูซิเขามีวงกลมให้เราเท่าไหร่ อ่ะ แค่หนึ่งอันเองใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปวาดต่อนะคะเด็กๆ อ่ะ หนึ่งแล้วอะไรต่อคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เราจะวาดแค่สิบวงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมจำนวนกันนะคะ อ่า วงกลมสีดำมีกี่อันคะ มีหนึ่งอัน ให้เด็กๆเติมเลขหนึ่งลงไปค่ะ ต่อมาวงกลมสีขาวมีทั้งหมดกี่อันคะ เดี๋ยวเราไปนับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ ใส่เลขเก้าลงไปนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ มีวงกลมไหมคะ อ่า ไม่มีวงกลมเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปวาดให้ครบสิบเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปวาดกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เราได้สิบแล้วนะคะ เติมเลขอะไรคะ เติมเลขสิบนั่นเอง ต่อไปด้านหลังมีไหมคะ มีวงกลมไหมลูก ไม่มีต้องเติมเลขศูนย์นะคะ เพราะว่าศูนย์ไม่มีค่า อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาทบทวนกันดูนะคะ นี่ทุกข้อนี้ที่เราทำมาทั้งแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบแปด เนี่ย เขามีอะไรที่เหมือนกันเอ่ย สิ่งที่เหมือนกันก็คือทุกข้อเนี่ยจะมีลูกบอลทั้งหมด สิบ อัน จะมีวงกลมทั้งหมด สิบ อันนะคะ อ่ะ เราไปดูว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะคะ เก้า กับ หนึ่ง นะคะ รวมกันก็ได้ สิบ นะคะ แปด กับ สอง รวมกันก็ได้ สิบ เจ็ด กับ สาม รวมกันก็ได้ สิบ หก กับ สี่ รวมกันก็ได้ สิบ ห้า กับ ห้า รวมกันก็ได้ สิบ สี่ กับ หก รวมกันก็ได้ สิบ สาม กับ เจ็ด รวมกันก็ได้ สิบ สอง กับ แปด รวมกันก็ได้ สิบ หนึ่งกับเก้ารวมกันก็ได้สิบเห็นไหมคะสิบกับศูนย์รวมกันก็ยังได้สิบอ่าเลขสิบจำนวนเดียวนะคะแต่สามารถจัดกลุ่มได้เยอะมากมายเลยอ่าถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะแบบฝึกหัดหน้าต่อไป หน้าที่ยี่สิบเก้านั่นเองค่ะ อ่าเห็นไหมคะหน้าที่ยี่สิบเก้านะคะเขาให้เด็กๆทำอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆนับจำนวนสิ่งของในแต่ละกลุ่มแล้วเติมตัวเลขในช่องว่างเห็นไหมคะกลมๆเนี่ยล้อมรอบรูปภาพก็คือกลุ่มนะคะอ่ามีทั้งหมดกี่กลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกกลุ่มเดี๋ยวเราไปเติมจำนวนให้เท่ากับสิ่งของกันเลย อ่ะเราไปดูภาพแรกนะคะกลุ่มที่หนึ่งรูปอะไรคะเด็กๆรองเท้ารองเท้ามีกี่อันลูกมีแค่หนึ่งอันเท่านั้นเองให้เด็กๆเติมเลขหนึ่งลงไปค่ะ อ่า ต่อไปเราไปดูข้อต่อไปสิอะไรเอ่ย ถุงมืออ่าถุงมือจะมีกี่อันนะ เด็กๆลองนับสิคะถุงมือจะมีกี่อันอ่าเดี๋ยวเราไปนับกันเลย หนึ่ง สองอ่ะถุงมือมีสองอันเติมเลขสอง เขียนให้ถูกด้านนะคะ เขียนตัวเลขให้ถูกด้านนะคะเขียนให้สวยงามนะคะ อ่ะต่อมา กลุ่มที่สามคือรูปอะไรคะเด็กๆดูซิรูปอะไรเอ่ยอ่ารูปหมวกนะคะหมวกมีไว้ทำอะไรคะ หมวกมีไว้ใส่เอาไว้บังแดดหรือว่าบังฝนนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปนับหมวกกันเลยว่าหมวกมีกี่ใบนะคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สามอ่ะหมวกมีสามใบให้เด็กๆเติมเลขสามลงไปค่ะ อ่ะคุณครูเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะต่อไปนะคะรูปอะไรเอ่ยอ่าน่าจะเป็นรูปส้มนะคะเดี๋ยวเราไปนับกันว่าจะมีส้มทั้งหมดกี่ผลนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูนับด้วยแล้วก็ต้องชี้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ส้มมีทั้งหมด สิบ ผลนะคะ เลขสิบมีอะไรบ้างคะเด็กๆ อ่า เลขสิบมี หนึ่งกับศูนย์นะคะ ถูกต้องค่ะ อ่า เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะ เขียนให้สวยๆนะคะ เลขหนึ่งอยู่ด้านหน้า เลขศูนย์อยู่ด้านหลังนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ ข้อต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าดอกไม้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ดอกนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปนับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่า สิบสองนะคะ สิบสอง มีเลขอะไรบ้างคะ สิบสอง มีหนึ่งกับสองนะคะ เลขหนึ่งอยู่ด้านหน้า เลขสองอยู่ด้านหลังนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ ดอกไม้มีทั้งหมด สิบสอง ดอกเลยนะคะ อ่ะ เติมลงไปเลยนะคะเด็กๆ อ่ะ เรียบร้อยไหมคะ ถ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ ดาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดาวเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ดวง เด็กๆต้องช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ ถ้าไม่นับจะไม่รู้จำนวนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อย่าลืมชี้ตามนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อ่า ได้ทั้งหมด สิบเก้า อันนะคะ สิบเก้า ดวง เด็กๆนับได้เหมือนคุณครูหรือเปล่านะ อ่ะ สิบเก้า มีเลขอะไรบ้างคะ สิบเก้า ก็มี หนึ่ง กับ เก้า นะคะ เลขหนึ่งอยู่ด้านหน้า เลขเก้าอยู่ด้านหลังนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ อ่ะ เราก็ได้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาในไลน์คุณครูประจำชั้นนะคะ แล้วเด็กๆก็อย่าลืมทบทวนการนับจำนวนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ